แลกันตามมาตรฐานเป็นอย่างดีจะเลือกรถยนต์ที่มันเหมาะกับเราสักคันหนึ่งนะมันก็ต้องเริ่มมาจากความชอบก่อนอยู่แล้วนะครับเสร็จแล้วเราก็มาดูค่าใช้จ่ายประจำที่จะต้องใช้กับบัจฉริยบางคนเลือกใช้รถเล็กก็เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันประหยัดน้ำมันนะครับอะไหล่มันก็ถูกค่าบริการมันก็ถูกพอระบอมันก็ถูกประมาณเจ็ดร้อยกว่าแปดร้อยใช่ไหมฮะถ้าไปเล่นรถใหญ่ระดับ เครื่องพันแปดสองพันสองพันห้าขึ้นไปนี่พรบอรอะไรปีมันก็ประมาณพันกว่าบาทแน,น,นะเนาะราคาน้ํามันอีกค่าซ่อมบารุงเหมืนเด็มมันก็แตกต่างกันตรงนี้แหละครับแหมนี่ทําไม่ติดว่าเมียสามลูกหกลถห้ามอเตอร์ไซค์อีกสองแล้วก็คันนี้นี่ยกหูโทรไปเดี๋ยวนี้เลยนะเนี่ยเห็นคันนี้แล้วนี่รู้สึกว่าจะต้องถึงเวลาเปลี่ยนรถสักทีแล้วใช่ไหมเนี่ย แต่ละคันนี่ก็ดูแลกันเป็นอย่างดีจริงๆนะครับแหมสะอาดสีเงางามวิบวับกันเลยทีเดียวนะช่วงล่างเครื่องยนต์นี่ก็เท่าที่ดูนี่ก็เรียกว่าพร้อมใช้งานเป็นประจำกันเลยทีเดียวแหละสภาพพร้อมใช้งานมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะมองจากด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวาข้างบนลึกใต้ท้องรถนะครับเป็นรถสภาพที่เรียกว่า ดีน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวอืมคันนี้นี่ไม่ธรรมดาเลยเน,นี่ยรถยนต์สมัยนี้นี่ก็ระบบจ่ายเาเรียกเชื้อเพลิงม,มันก็เป็นหัวฉีดกันทั้งหมดนะครับก็ดูแลมันบ้างก็ดีนะมันทำให้รถวิ่งสะดวกนะเขาเรียกติดเท้านะเหยียบเป็นมานะครับถ้าบางคนหลงหลง,ล,ง,ล,ง,ล,งลืมเนะผมเองก็บางทีก็ลืมไปเลยนะส่วนใหญ่อายุงานมันก็อยู่ประมาณแถวถ้าจาไม่ผิดน,นะ สี่หมื่นกว่า50,000โลแต่บางทีก็ทําลืมๆก็ไหลๆไปบ้างก็ได้แต่รถมันก็จะอืดๆขึ้นนะนะแต่แล้วมันก็จะทําให้กินน้เงินมากขึ้นถ้ามีโอกาสก็ล้างซะบ้างก็ดีนะครับถ้าได้ล้างมากสักพันกว่าบาทพันต้นๆนี้ก็ได้แล้วล้างหัวฉีคดนะรับรองวิ่งออกมาวิ่งปลืด๊ดวิ่งปื๊ดเลยแหละ